สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะอยู่ที่ตลาดท่าดินแดงนะคะ แต่ว่า เดี๋ยวนะคะพอดีสิงโตมา เพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่ท่าดินแดงมีของกินอะไรบ้าง ข้างในดูเงียบเหงานะ ปลาอินทรี ปลาขายชิ้นเท่าไหร่คะ
60 บาทปลาอินทรี
ปลาอินทรี อันนี้เดี๋ยวนะ
เลือกเลยเลือกก่อนได้ชิ้นใหญ่ เจ๊
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวมานะ
เหลือนี่100คิด80ไปกินดูเส้นสุดท้าย
กระเพาะปลา
อร่อยชัวร์
โอ้โห ข้างในสิงโตเสียงดังมากเลย ไม่ได้ยินเสียงเลย เนี่ยส่วนมากท่าดินแดงก็จะขายอยู่ตรงฟุตบาทอะค่ะ ของกินจะอยู่ตรงฟุตบาทเยอะ เดี๋ยวเดินไปดูกันเลยนะคะ
เลยครับ มะม่วง แล้วเนี่ยครับ เอาอ่องกับมะม่วงแล้วกัน
อันนี้ปลาอะไรคะพี่ เอาปลาให้ถุงหนึ่งพี่ ปลาอะไรจ๊ะ
ปลาเก๋า
อ๋อปลาเก๋าให้ถุงหนึ่งค่ะ
ได้ครับ
นี่จะหมูกรอบ ร้อนๆเลยเขากำลังทอดเลยค่ะ อันนี้ก็ไก่ทอด ไก่ทอด สุกตับ ไก่ทอดขายยังไงคะ
ไก่ทอดมี20ค่ะ
ค่ะ
ปีก20น่อง20น่องเล็ก23อันนี้ค่ะ
จ้ะ จ้า
สวัสดีครับเฮงๆรวยๆนะครับวันนี้ไหว้พระเจ้าตากแล้วขอให้เฮงรวยนะครับผมขอให้มีความสุขความนะครับเฮงๆรวยๆรับจากตังครับผม
จ้า
เฮงๆรวยๆนะครับ
ข้าวโพด น่ากินอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ อยู่ตรงท่าประแดง เฮ้ย อยู่ตรง
เอาแบบไหนคะ
ท่าดินแดง เอา
อย่างนี้
เนี่ยค่ะ เอา เนี่ยค่ะ ข้าวโพด ของขายส่วนมากจะอยู่บนฟุตบาทนะคะ ข้างในไม่ค่อยมีอะไรอ่ะ วันนี้เจอสิงโต เสียงดังนะคะ เสียงดังหน่อยนะคะ อันนี้กล้วยทอด ใช่ไหม อะไรหมู หมูสเต็ก คิดว่ากล้วย อันนี้หมูเต๊ะ ขายยังไงคะ
หมูเต๊ะเหรอคะ
จ้า
เป็นชุดเหรอคะ มันมี9 บาทกับ10
ขอเป็นชุดหนึ่ง
บาทนะคะ
จ้า เอา10 บาทอะค่ะ
จ้ะเอากี่ไม้เลย
เอาให้สัก5 ไม้ละกัน
กลับบ้านเหรอ
จ้า
มันเป็นชุดนะคะ 15 ไม้เริ่มต้น
หรอ
ใช่
5 ไม้เริ่มต้น
ถ้าห้าไม้คือกินที่นี่เลยกินแบบ
อ๋อกินที่นี่เลยใช่ไหมคะ
นั้น ใส่ถุงเลย
อ๋อ ยังร้อนๆเลยหมูสเต๊ะ แต่ว่าเขาขายถึง15 ไม้อ่ะ กินไม่หมด น่ากินมากเลย ดูตลาดเงียบเหงานะ คนไม่ค่อยมีอ่ะ หรือว่าเรามาผิดเวลา
ใช่ส่งวังคนจิตครับ
กุ้ยช่าย
นี่ส่งวังคนจิตที่ส่งอะไรตลาดพระพรหมลงอร่อยนะตลาด
นะคะ
กล่องละ40 บาทเนี่ยเต็มกระมังนี่เต็มหัว
อ๋อ เอากุ้ยช่ายให้กล่องหนึ่งก็ได้
ตลาดขายที่ออก
จ้ะ ดูเหมือนตลาดเงียบๆเนาะหรือว่า
อะไรนะฮะ
ธรรมดาคนจะเดินกันกี่โมงคะพี่
อ๋อก็อันนี้มันก็ตลาดใกล้วายแล้วล่ะถ้ามาเช้าเช้าคนจะเยอะ
อ๋อ เหรอคนจะมาเช้าๆกันเหรอ
มาเช้าเช้ามาประมาณ
อันนี้ 8 โมงกว่าไม่ยังไม่เช้าใช่ไหม
6 โมง7 โมงอันนี้ก็
โอ้ต้อง
สายแล้วอ่ะ
อ๋อ หนูว่าทำไมมันเงียบๆอ๋อค่ะค่ะค่ะขอบคุณนะคะ
สายแล้ว
อ่ะอันนี้ถุงเท่าไหร่ไออะไรนะ
ถุงละ 20ค่ะ
อันนี้ถุงอะไรนะนึกไม่ออกอ่ะจ้ะ
20
เอา20ถุงหนึ่ง ว่าเจอลอตเตอรี่ด้วย
รางวัลไหมคะ
รางวัลเหรอ
รางวัลใบละ100
อ๋อเหรอ
ใบละ100 สองใบ 200
งวดนี้เลขอะไรดังอ่ะ67มีไหม67
67 67มีเป็นหวยใบได้ไหม
หวยใบเหรอเอาก็เอาใบหนึ่งก็ได้
เอา 76
เผื่อรางวัลที่หนึ่ง
เอา76ด้วยไหม
ไม่เอาใบเดียวพอ
เป็น120 บาทจ้า
เดี๋ยวนะคะ ข้าวมันไก่ร้านนี้น่ากินมากเลยอ่ะ มีกับข้าวเยอะอยู่นะคะ อันนี้ไก่ตนนะไก่เนี่ยไก่น่ากิน กับข้าวหลายอย่าง เอาปลาให้ตัวหนึ่งค่ะปลาตะพิน ค่ะ
ตรงไงมา
ใส่ถุง
ตัวนี้ธงใหญ่ๆนะธง ใหญ่ๆ
ถุงใหญ่ๆ อันนี้ก็ยายขายอะไรเนาะยายขายอะไรอ่ะ
ข้าวแช่
ฮะ
ขายข้าวแช่
ข้าวแช่เหรอ โอ้เอา สิงโตเสียงดังมากเลย <laughs> เอาให้กล่องหนึ่งค่ะ กล่องเท่าไหร่คะ
อยู่แล้ว60
ชุดละ60 เขาบอกตลาดนี้อ่ะส่วนมากจะคนจะมาเช้าๆ5-6 โมง อันนี้8 โมงกว่าแล้วก็บอกว่าตลาดมันจะวายแล้ว เนี่ยข้างในก็ไม่มีคนนะคะ คนขายก็น้อย หรือว่าเขาหยุดกันแล้วใกล้ปีใหม่ ขายอยู่กันไม่กี่เจ้า มีหมูหน่อยเดียว โอเคค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะ ถ่ายกันแค่นี้นะคะ เพราะว่า มันไม่ค่อยมีอะไรแล้ว วันนี้เราได้อะไรมากินเนาะ ที่นี่ของที่นี่มันก็ บางอย่างก็แพงอยู่เหมือนกันนะ อันนี้ปลาเก๋าผัด 50 บาท แล้วก็น่องไก่20 กุยช่าย40 บาท ข้าวโพด25แล้วก็ข้าวเหนียวกับ อันนี้ไม่เคยกินอ่ะ ซื้อกับป้าแกอ่ะ ชุดหนึ่ง60 บาทอ่ะ อยากเอาไปแจกเขาก็ได้กินไม่เป็น แล้วก็อันนี้อะไรเนาะ อันนี้ปลาตะเพียน อันนี้ปลานี้แพงอยู่ ตั้ง100นะ แล้วก็คะน้าฉ่ายถุงละ20ถูกอยู่ แล้วก็ที่สำคัญ ได้ลอตเตอรี่มาอีก1ใบ ไม่แน่นะอาจจะเป็น ฮะ เลขอะไร 124 อะไรเนาะ ไม่แน่นะอาจจะเป็นรางวัลที่1นะคะ งวดนี้ค่ะ งวดที่ จะถึงปีใหม่นี้ค่ะ โอเคนะคะเพื่อนๆ จบกันแค่นี้นะคะ ดูสิตลาดอ่ะ ไม่มีคนเลยของขายก็น้อยอะค่ะ ส่วนมากก็จะขายกันบนฟุตบาทอะค่ะ โอเคนะคะ กลับลาตรงนี้เลยนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ